บุญตอมลุยแหลก
วันนี้แวะกันที่ตำบลห้วยบง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างทางขอแวะพักเติมพลังที่ฮาวคาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆริมทาง บรรยากาศดีมีกาแฟหอมๆ และวิวหลักล้านให้ชมแบบเต็มตา บางทีการลุยแหลกก็ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าแต่กาแฟดีๆกับอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ก็ช่วยฮิวทั้งกายและใจให้ดีที่สุด พักใจที่ห้วยบงชมทุ่งกังหันลมสูดลมเย็นๆเติมพลังชีวิตแล้วไปกันต่อ ยาฮู